ดาวกินดีๆนะดาวดาว
ไม่มีใครแย่งหรอกลูกไม่มีใครแย่งสวัสดีครับด้วย
ว้า
น้องดาวปีนแล้ว
ดาวขี้ดื้อ
เออดาวขี้ดื้อด้วย
ดื้อไหม ให้ดาวหอมแก้มหน่อยเร็วคนไหน เอาเร็ว จุ๊บจุ๊บไม่เอาจุ๊บ
โอ้ จุ๊บ
หนูดาวมีสติกเกอร์หลายแล้วนะครับโดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
คนไหนต้องคนไหนต้องตัวละมือเนาะ
แต่พ่อจำไม่ได้มันตัดผมไหม
ไม่มันสวยมันสวยกว่าเดิมมั้ง สวยกว่าเดิมไง ได้ได้ได้แยกกันทำไม ดาวขึ้นมาข้างบนนี่ลูกขึ้นมาข้างบนนี่ลูก
ดาว มา ก็อยาก มา
พูดไม่ได้หรอก
อยู่ไก่เด้อยู่บุรีรัมย์เนี่ยแม่นบ่ค่ะ
อยู่ในตัวเมือง
อ๋อ
ไกลๆ
ดาวห้ามดื้อเด้อห้ามดื้อนะลูก
ดาวดาวดาวกินดีๆนะดาวดาว
ไม่มีใครแย่งหรอกลูกไม่มีใครแย่งสวัสดีครับด้วย
ว้า
ขอเสียงไม่ใช่ให้เป่า
ดาวเอ้ยเจ้าเล่ห์เด้อค่ะเดี๋ยวนี้ตั้งแต่หายป่วยนี่เจ้าเล่ห์ตัว
เป็นอะไร
ท้องเสียค่ะ
ท้องเสีย
จ้าเพิ่งหายค่ะ
มีเท่าไหร่เอามาเลยของกิน
จ้าเดี๋ยวโอกาสหน้าก่อน
ไม่ไม่พูดเล่นเฉยๆหรอกครับเพราะว่าเขากำลังพื้นตัว
จ้าจ้า
กำลังหายจ้ากำลังกินได้
หายแล้วหายแล้ว
ทุกคนขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับของฝากค่ะมีของมาฝากด้วยมีแอปเปิลกับแตงกวาขอบคุณค่ะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะน้องส้มนะคะที่พาครอบครัวมาเยี่ยมหนูดาวแล้วก็อุ้มบุญนะคะ มีของมาฝากด้วยมีแอปเปิลกับแตงกวานะคะฝากน้องอุ้มบุญกับหนูดาวด้วยค่ะ
อุ้มบุญสวัสดีจ้าเร็วดาวสวัสดีจ้า จ้าเร็ว
จ้า
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ ครับก่อนครับก่อน
ปีนแล้วปีนแล้วโอ้โห น้องดาวปีนแล้วน้องดาวปีนแล้ว
ดาวขี้ดื้อ
เออดาวขี้ดื้อด้วย
ดื้อไหม
ดาว
ไหนให้ดาวหอมแก้มหน่อยเร็วคนไหน
เออ
มาเร็วเฮ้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 เห็นไหมมาให้ดาวหอมแก้มก่อนเร็ว
เล่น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 
มา
เล่นเล่น
คนหล่อนี่เลยให้ให้ดาวหอมแก้ม
โอ้ใครกล้าให้ดาวหอมแก้มมั่ง
ใครกล้าเอาเอาเอา
อ่าไม่มีใครกล้าเลยกลัว
เออไม่มีใครกล้าเลย
กลัวกลัว
ไหนคนไหนคนนี้บ่
อันนี้ตัวเล็ก กลัวไหม
ขึ้นขึ้นขยับไปอีกก็ได้ครับคุณ
นี่แหละตัวกลัวเลย
คุณ โอ้ขึ้นไปข้างบนไม่เอาไป
โอ้เสียวไดโนเสาร์เขาไปเล่น
เอาของเล่นก็บอก
จ้า
ครับเล่นด้วย
จุ๊บจุ๊บสาวหน่อยจุ๊บหน่อยเอาขึ้นไป
อ่าอ่าถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนลูกดาวถ่ายรูปก่อน
อุ้มบุญ
อ่าเจ๊
โอ้
เยอะเออ
สาขาเบียดนะพี่อุ้มน้องอุ้มสาขาเบียด
ขอบคุณครับก่อนดาวครับ
ขอบคุณครับไอ้เยอะไอ้เยอะครับมันมีเสียงด้วยไหม
เสียงด้วย
เออเก่งจังเลยเก่งจัง
เอาบัดนี้
อย่าแย่งกัน
ไผสิเบียดไผบัดนี้เอาถ้าเบิ้ง
อ๋ออ๋ออ๋อใครๆก็อยากใครๆก็อยากจะถ่ายรูป
เอออยากโชว์เอง
อยากโชว์ไงอยากโชว์ไง เออ ไหนถ่ายก่อนเร็วถ่ายก่อน
งั้นล้างแอปเปิลปอกมาให้ก็ได้ครับ
โอ้ยกินต้องปอกจัง
หลงอยากมีส่วนร่วมมาหลง
กล้วยบ่มีกล้วยสุกที่ป้าเอากล้วยสุกมาวะ
เอาลงก็อยากถ่ายรูปไปนั้นบอกลง
นั่นน่ะกล้วยในเข่ง
บ้านนี้ป้าหลงบ้านนี้
ค่อยล่างเราแหละ
ไล่แล้ว
เอาอุ้มบุญอุ้มบุญไล่ไล่หลงแล้วค่ะอุ้มบุญไล่หลงแล้ว
นี่ลุยเลยเออพ่อแล้วเว้ย พ่อ อะไรกลัวเลย
<laughs> เพลินกลัวน้องอุ้มบุญแล้วค่ะน้องอุ้มบุญกำลังคึก
ไหนดาวอยู่ไหน
นี่ไงดาว
กล้วยเอากล้วยให้
สวัสดีครับ
นั่นดาว
สวัสดีครับก่อนมีเสียงด้วย
ครับก่อนมานี่ลูก มันมานี่ลูกมาขึ้นข้างบนเลย
พ่อไปป้อนเลย
ขึ้นข้างบนขึ้นเป็นไหมลูก
น้องอุ้มขาเหี้ยนค่ะขึ้นไม่ได้น้องอุ้มขาเหี้ยนน้องอุ้มขึ้นไม่เป็นค่ะ
ดาวอ่ะดาว
เอาจุ๊บก่อนจุ๊บแก้มก่อนเร็วจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนเอาจุ๊บก่อนเร็ว
จุ๊บก่อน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  จุ๊บก่อนเร็ว
เอาจุ๊บก่อนไม่เอาไม่เอาจุ๊บก่อนจุ๊บ
เร็ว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 จุ๊บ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 
จุ๊บก่อนจุ๊บเอิญจุ๊บ
เดี๋ยวจูบอย่างไปจูบมือเขาให้จูบแก้มมันตัว
เอ้ย
น่ารักน่ารักน่ารักลูกเก่งมากเก่งมากไหน
ห่วงกินห่วงกิน
เก่งมากเดี๋ยวโอกาสหน้ามาใหม่ๆ
action หน่อยลูก action หน่อยอุ้มบุญเร็วต้อนรับเอฟ
จุ๊บเลยก้มก้ม
ซี หน่อยลูก เออเออเออจุ๊บจุ๊บไปจุ๊บไปจุ๊บจุ๊บไม่เอาจุ๊บเออ
โอ้ จูบ
รัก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 เหรอลูก
อุ้มบุญขาเฮียน
อุ้มบุญขาเฮี้ยนไม่กล้าก้าวขึ้นค่ะ
สาวสาวแห่งมาตรการเลย
สาวซาสาวลื้อเนาะ
แรงหิวแรงหิวแรงเออพ่อพ่อพ่อโอ้โอ้โอ้
ไอ้ดาวพอมาให้
ดาวกินเยอะเยอะกว่าน้องเลย
เสียสละให้สาวหน่อยวะ
เออกินเยอะกว่าเขาเลยลูก เข้าไปอ่ะ
เต็มแก้มหมดแล้วนี่
บ้านจ่อยอ่ะ
สาวอุ้มบุญเต็มแก้มหมดแล้ว
เลย
บ้าน
จุ๊บนะลูกจุ๊บปอลูกเอาลงมาแล้ว
นี่ไปตามถนนนี่
เนี่ยเป็นน้องเป็นเป็นน้องอุ้มบุญนะ
ดาวเป็นน้องอุ้มบุญค่ะ ดาวเป็นน้องอุ้มบุญ อุ้มบุญเป็นพี่สองเดือน
ไม่
สองเดือนสองเดือน
เพราะว่าเพศผู้มันจะโตเร็วกว่าตัวเมีย
มันก็จะมีทางเลี้ยวไม่ไม่ไม่ต้องไปตามถนนดำใช่ไหมเราก็มีถนนแดง
เนี่ยบ้านหลังขาวๆที่มองเห็นน่ะเลี้ยวตามทางขาวๆไปค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะขาวนั่นแหละ ไปบ้านจ่อยอ่ะเลี้ยวไปทางนั้นแหละ
แล้วเราก็ไปเรื่อยๆตามขึ้นถนน
นี่ไง
พออูดระวังแขนเด้อย่านดาวจังสิ
บริเวณนี้บ้านจ่อยอยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้รู้จักบ้านปีใหม่ไหม
พี่ชมฟังพี่เขาบอก
สาวอุ้มบุญเขาจะนิ่งกว่าไอ้ดาว เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายมันก็ต่างกัน
ดาวเอ้ยปีนขึ้นไปยังอีกลูก
นี่ไปนี่นี่
เพื่อนไอ้หลงมาไปแล้ว
โอ้ย
นี่นี่นี่
คาบเอาเอามา
เออ
ไม่ต้องให้ช้างนะพี่ไม่ต้องให้ช้างด้วยไอ้หลงมันกัดแล้ว หลงมันกัดแล้วไม่ต้อง
จะเป็นซอย
ไอ้หลงมันกินแตงกินกล้วยก็กินเป็น
กินเป็นกินเหมือนเขาเลย
ไม่กิจวัตรประจำวันเห็นช้างกินมันก็เลยกินการคุ้นเคยมันก็เคี้ยว
ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะคะ ที่แวะมาเยี่ยม
ถนนดินอยู่ตรงนี้เราก็เลี้ยวเข้า
บรรดาช้างของเรานะคะ
ถนนดำอีก
รู้สึกว่าเป็นเกียรติ มากนะคะที่ได้ ต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
จะเป็นหมู่บ้านจะเป็นบ้านคน มีทางเข้าเป็นบ้านคน ซอยนั้นบ้าน
นะ น้ำกินค่ะนะน้ำน้ำกินอยู่ในแพ็ค ลุงโอ๊ตน้ำกินยกน้ำกินมาแน่น่ะในแพ็คน่ะ
มันไม่เป็นไรค่ะกินที่รถมีกินอยู่แล้ว
จ้าจ้า
เปิดก๊อกเลยนะเปิดวาล์วนี่ไง
อ่ากล้าขึ้นแล้วอุ้มบุญขายเหียนกล้าขึ้นแล้วคุณ
เอาดาวขึ้นหน่อยลูกขึ้นโชว์สาวหน่อยลูก
น้องดาวขึ้นคู่สาวหน่อยแล้ว
ดาวโชว์หน่อยโชว์สาวหน่อยลูก
โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เมื่อสาวดันเพิ่นใส่แก่แล้วมันดาวดันเออสาวดันเพิ่นใส่แก่แล้วบัดนี้
เออดันเขาไว้ไม่ให้เขาไปถ่าย
วันนั้นก็มาตั้งหลายวันทำไมจะหลงทางไม่รู้ทางบ้านจ่อย
หนูจำไม่ได้ เขาก็พาหนูวนแบบลุงลัง
เขาพาหนูวนแบบลุงลัง
เออโทรมาบอกคนโทรมาบอก ตอนออกมามั้งโทรมาบอก
เอาไดโนเสาร์ไปเรียนหรอ
ไอคลิปลงยูทูบมั้งของเด็กเขา เด็กเลย
น่าน่าเก็บพอเลย
อุ้มเอ้ยอุ้มเอ้ยอุ้มฮือดาว อุ้มตัวนั้น
หมุนขาหลังเลยหมุนเลย
เฮ้ยก็เป็นนักนักตียังไงเลย
ไหนจะเอ๋ใครอุ้มบุญเหรอลูกโอ้นี่ดาวหรืออุ้มบุญเนี่ยนี่ดาว
อุ้มบุญค่ะอุ้มบุญหน้าตาจะคล้ายๆกัน
อ๋อหน้าคล้ายๆกันเนอะเอออันนี้อันนี้
จ้าแต่ว่าอุ้มบุญเพื่อจะแก้มป้อง
อุ้มบุญนี่น่าน่าน่าจะเกี้ยงกว่าเพราะเขาเป็นสาว อ๋อ เขาเป็นสาว
เกี้ยงก็เกี้ยงรถพ่ออุด
เขาใช้ครีมอะไรคะ
หน้าเขาจะเกี้ยงเกากว่า แต่ดาวเนี่ยเขาจะขนเยอะนิดนึง
แม่ถ่ายถ่าย ถ่ายถ่ายเสร็จแล้วใช่ปะถ่ายพี่แล้วใช่ไหม
ฮ่าฮ่าอย่าไปเปิดประตูแม่เด้ออุ้มบุญเอ้ย
นั่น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 เปิดประตูเองแล้วจะออกมาหาแล้วเปิดประตูเองแล้ว เก่งจริงเลย
นี่แล้วยิ้มเลยนี่จะบัดสาวเอานี่
ระวังลูกหลงเด้อพอเลื่อนยุ่นไดโนเสาร์หายระวังขาหลังเด้อเห็น เห็นเออเห็นเห็นขาหลังขวยพออูดตกเป๋บ่ ไดโนเสาร์ตายแล้ว
บ้านจุ๊บแจงอยู่ทางไหน
บ้านจุ๊บแจงอยู่ในหมู่บ้านบ้านตะกลางเลยค่ะ ต้องถามหาบ้านผู้ใหญ่ประกิตเนาะ
ใช่
ถามหาบ้านว่าบ้านผู้ใหญ่ประกิตไปทางไหนคะ ถ้าถ้าถามชื่อช้างอาจเขาจะไม่ค่อยรู้จัก จ้า เพราะว่าพ่อของไอ้แจ็คน่ะชื่อผู้ใหญ่ประกิตเขาจะรู้จักค่ะ ควานเขาชื่อแจ็คเป็นลูกชายของผู้ใหญ่ประกิตค่ะ
จำได้ยังจำได้ยัง
โอ้
นายอย่ายื่นมือมาด้วยลูกกลัวช้างดันมือ
โอ้ยไม่ต้องเอาอย่างนี้มือไปนะมันนึกว่าอาหารเนี่ยมันกินมือนะ
ไปแล้วค่ะหนูดาวได้ไดโนเสาร์แล้ว
เฮ้ยไดโนเสาร์ขี่สัตว์
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
เอางวง
แม่ถ่ายอ่ะแม่เอาถ่ายปะ
เอาแล้ว
นิกกี้อ่ะ
เอาย้ายไปถ่ายรูปวะ
มายืนเลยครับยืนเลย
แต่คนละ
น้องดาวไปเล่นไดโนเสาร์อยู่นั่นไหมเพื่อนถ่ายรูปนะลูกละ
ถ่ายรูป
น้องดาวมานี่มานี่ลูก
กำลังเล่นอยู่
กำลังเล่นไดโนเสาร์อยู่
น้องน้ำถ่ายรูปกับยายเบลินดา แม่ขยับมา ช้าง น้องดาวโทรศัพท์มาให้แม่ก่อนเดี๋ยวหล่นของป้าส้ม อ่ะเอามา
ไปครับ บุญเอาขึ้นเร็วบุญเอาบุญ
คุณบอกว่าขึ้นแล้วคุณสาวขาเหียนเพิ่นขึ้นก่อนแน่ เจ้าน่ะละออกขึ้นบ่ได้ เออ
เอออย่าอย่าขึ้นแน่ประดันดาวพอแล้วไปจับ
เขาขึ้นแค่คันนั่นโตแล้วจะขึ้นคันสองน้องดาว
เอาขึ้นเออขึ้นขึ้นไปนะเออเดี๋ยวอย่าขึ้นไป ขึ้นมาเออเออมุนกัน
<laughs> สองคนนี่มาถือกันนี่หลีเนาะ ขี่แกล้งกันนี่หลีว่ะ
เอาเอาหนึ่งเอา
สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูครอบครัวชาวช้างของเรานะคะ อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ